สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องในวันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องโมรากากี ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่า เป็นไม้สองชั้นที่สะดวกสบาย คู่สามีภรรยา ชื่อจิตราและดนัย อาศัยอยู่กับลูกชายวัยห้าขวบที่ชื่อว่าต้นกล้าดนัยทำงานโรงงานผลิตไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ส่วนจิตราเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทใกล้ๆบ้าน ดนัย วันนี้เงินคุณออก คุณพอมีเงินให้ฉันจ่ายค่าเทอมลูกบ้างไหม เดือนนี้เงินไม่พอใช้หรอกนะ ทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ เดือนนี้ฉันต้องซ่อมรถด้วย แล้วเงินของเธอหายไปไหนหมด ฉันก็จ่ายหลายอย่างเหมือนกันนะ ทั้งค่าแชร์ ค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าเทอม ค่าเรียนพิเศษของลูก คุณต้องช่วยกันประหยัดบ้างนะ ไม่ใช่จะใช้จ่ายอะไรตามใจแบบนี้ ไม่เคยมีเงินเหลือให้ฉันเลย เธอบ่นอะไรนักหนา กลับมาถึงบ้านก็บ่นอยู่ทุกวัน การทะเลาะเรื่องเงินเป็นเรื่องปกติในบ้านของจิตตาและดนัย ดนัยเป็นคนอารมณ์ร้อน ขี้โวยวาย ทำให้ชีวิตครอบครัวไม่เคยมีความสุข จิตรารู้สึกเหนื่อยล้าทุกวันหลังจากที่ต้องรับมือกับดนัยและดูแลลูกชายที่เป็นเด็กอารมณ์รุนแรงและเอาแต่ใจตัวเอง วันต่อมาขณะที่จิตรากำลังเตรียมอาหารเย็นในครัว ดนัยกลับมาจากทำงานด้วยท่าทางเครียดและเหนื่อยล้า เงินเดือนของเธอเหลือเท่าไหร่ เอามาให้ฉันยืมหน่อยสิ เงินเดือนฉันก็ต้องเก็บไว้ใช้จ่ายไว้ซื้อกับข้าวนะสิ คุณจะเอาไปทำอะไร แล้วคุณไม่เหลือเลยเหรอ ไหนบอกเดือนนี้คุณจะช่วยจ่ายค่าเทอมลูกไง ก็ใช้เงินไปหมดแล้ว เธอรู้ไหมว่าโรงงานช่วงนี้ไม่ค่อยมีโอที เงินมีเท่าไหร่ก็ไม่พอจ่าย แล้วคุณคิดว่าฉันหาเงินจากไหนได้ล่ะ แค่นี้ฉันก็เครียดมากพอแล้วนะ เสียงทะเลาะกันดังลั่น จนเพื่อนบ้านอย่างป้าเหมียวและป้าอ้อยที่อยู่บ้านใกล้ๆ ต้องเดินมาดูด้วยความเป็นห่วง เอาอีกแล้วเหรอ ทะเลาะกันเรื่องเงินอีกแล้ว กลับมาบ้านก็ทะเลาะกันทุกวัน เสียงดังโวยวายออกมาถึงปากซอย เอ็งยังไม่ชินอีกเหรอ ก็ไอ้สองคนเนี้ย มันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ย้ายมาเช่าบ้านหลังนี้นั่นแหละ ป้าเหมียวส่ายหัวเบาๆ ด้วยความเศร้าใจ ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็รู้สึกเอือมระอากับการทะเลาะกันของจิตราและดนัย บางครั้งพวกเขาก็แนะนำให้พูดคุยกันดีๆ แต่ปัญหาก็ไม่เคยคลี่คลายลง ช่วงเย็นในวันต่อมา ดนัยกลับมาจากทำงาน เห็นต้นกล้ากำลังร้องไห้ และหันไปเห็นจิตราที่กำลังนั่งทำงานอยู่กับกองเอกสารมากมาย เขาเริ่มโวยวายอีกครั้ง เธอทำอะไรอยู่ ปล่อยให้ลูกร้อง อยู่บ้านทำไมไม่ดูแลลูกให้ดี ฉันหางานพิเศษมาทำ ฉันก็ต้องทำงานหาเงินนะสิ เงินไม่เคยจะพอใช้กันสักเดือน และทำไมไม่ดูลูก คุณกลับมาถึงก็ช่วยฉันดูลูกบ้างสิ ฉันจะรีบทำบัญชีให้เสร็จ ฉันดูไม่ไหวหรอก ฉันเหนื่อย ไปอาบน้ำก่อนละกัน วันหนึ่งดนัยเริ่มรู้สึกปวดหัวและเหนื่อยล้าอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาล คุณดนัย คุณมีหลายโรครุมเร้า ทั้งโรคเบาหวาน โรคความดันสูง โรคหัวใจ และยาที่ผมให้ไปได้กินบ้างหรือเปล่า คุณต้องดูแลสุขภาพให้มากกว่านี้นะ อาการของคุณเริ่มหนักมากขึ้นทุกวันแล้วนะ ก็ผมต้องทำงานหนัก ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาได้ดูแลตัวเอง ดนัย ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง ไม่กินยา ไม่ปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณ คุณก็คงอยู่ได้อีกไม่นานนะ ดนัยไม่สามารถปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตได้ เขายังคงทำงานหนัก และมีแต่ความเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เขาป่วยหนัก และถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉิน แต่ดนัยไม่สามารถต่อสู้กับโรคภัยที่รุมเร้าได้ เขาเสียชีวิตในคืนนั้น จิตรารู้สึกเศร้าใจและเสียใจเป็นอย่างมาก ถึงเธอจะทะเลาะกับดนัยทุกวัน แต่เธอก็อยู่กินกันมาร่วมสิบปีแล้ว แต่พอนึกถึงรายจ่าย ภาระทุกอย่างที่เธอจะต้องแบกรับหลังจากนี้ เธอก็อดคิดหนักไม่ได้ และหลังจากนี้เธอต้องเข้มแข็งเพื่อตัวเธอและลูกชายของเธอ หลังจากที่ดนัยเสียชีวิต จิตรารู้สึกถึงความโล่งใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน แม้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับความเศร้าโศกจากการสูญเสียสามี แต่เธอก็รู้ว่าชีวิตจะต้องเดินหน้าต่อไป ไม่กี่วันหลังจากงานศพ จิตราได้รับเงินตอบแทนและเงินประกันชีวิตจากโรงงานที่ดนัยทำงานอยู่ ซึ่งเป็นเงินจำนวนมากพอสมควร แต่ด้วยหนี้สินภาระที่ดนัยเคยกู้ยืมหลายก้อน ทำให้เธอต้องนำเงินส่วนนี้ไปเคลียร์กับธนาคาร เงินที่เหลืออยู่จึงมีไม่มาก เธอตัดสินใจขายรถและของใช้บางอย่างของดนัยเพื่อนำเงินมาไว้ใช้จ่ายในบ้าน ก็น่าจะเพียงพอและอยู่ได้สัก สองสาม ปีโดยไม่ลำบาก ชีวิตใหม่ของจิตราไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เธอคิดไว้ ต้นกล้าลูกชายวัยห้าขวบ เป็นเด็กที่เอาแต่ใจ อารมณ์ร้อน อารมณ์แรง จิตราพยายามจ้างคนมาดูแลต้นกล้า เพื่อที่เธอจะได้ทำงานต่อไป แต่ทุกคนที่มาทำงานก็ไม่สามารถทนพฤติกรรมของต้นกล้าได้ วันหนึ่ง ขณะที่จิตรากำลังพยายามปลอบต้นกล้าที่กำลังร้องไห้งอแง เธอคิดถึงทางเลือกที่จะลาออกจากงานเพื่อมาดูแลลูกชายของเธอด้วยตัวเอง ต้นกล้า ลูกอยากได้อะไรไหนบอกแม่มาสิ ผมอยากให้แม่อยู่กับผม ผมไม่อยากอยู่กับน้าจัน ไม่ต้องร้องไห้นะลูก เดี๋ยวแม่จะอยู่กับลูกเอง จิตราตัดสินใจลาออกจากงานบัญชีที่เธอรัก เพื่อมาเป็นแม่บ้านเต็มเวลาและดูแลต้นกล้า วันหนึ่งป้าเหมียวมาที่บ้านของจิตราเพื่อมาพูดคุยและให้กำลังใจ จิตรา ป้าเห็นเธอดูเหนื่อยมากนะ เลี้ยงลูกคนเดียวคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย จ้าป้าเหมียว แต่ฉันน่ะก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อลูกจ้ะ หลังจากที่ดนัยเสียชีวิต และจิตตาได้รับเงินประกันชีวิตจากโรงงาน เธอใช้เงินบางส่วนในการซ่อมแซมรถที่มีปัญหามานาน ทั้งยังต้องใช้เงินในเรื่องของการเรียนของต้นกล้าที่จะต้องเข้าโรงเรียนในช่วงเปิดเทอม ต้นกล้า วันนี้แม่จะพาลูกไปซื้อชุดนักเรียนใหม่กันนะ ผมอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ด้วยครับ ได้จ้ะลูก เดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ ทุกครั้งที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น จิตรารู้สึกว่าภาระหนักขึ้นเรื่อยๆ เงินประกันที่ได้รับก็เริ่มหมด เธอเปิดบัญชีธนาคารและเห็นจำนวนเงินที่เหลือน้อยลง ความเครียดและความกังวลเริ่มถาโถมเข้ามา ขณะที่จิตรากำลังนั่งคิดหาทางออกอยู่ในบ้าน น้ำเพื่อนสนิทของเธอก็โทรมาหา จิตราเป็นยังไงบ้างล่ะช่วงเนี้ย คงเหนื่อยมากสินะ ต้องทำมาหากินคนเดียว ไหนจะลูกอีก ฉันเหนื่อยมากเลย นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อ เงินที่มีอยู่ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย เน่ฉันว่าเธอน่ะหาพ่อใหม่ให้ต้นกล้าดีไหมน่าจะช่วยเธอได้อยู่นะ ถ้าเธออยู่แบบนี้แล้วจะเอาที่ไหนมากินมาใช้ล่ะ ฉันยังไม่อยากมีใครเลย ฉันกลัวว่าจะต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวันสงสารลูก เออเออนี่ ฉันเห็นพวกแม่ม่ายลูกติดน่ะ เขาชอบมีผัวฝรั่งกันนะ เธอสนใจหรือเปล่าล่ะ ลองหาในเพจหรือว่าในเว็บไซต์ดูสิ ลองคุยคุยไปก่อน เผื่อจะเจอคนรวย ชีวิตก็จะได้ดีขึ้นไง ผัวฝรั่งเหรอ แต่ก็น่าสนอยู่นะ ขอบใจเธอมากนะ ที่โทรมาหาฉัน คำพูดของน้ำทำให้จิตราฉุกคิด แม้ว่าเธอจะเบื่อกับการมีครอบครัว และไม่เคยคิดที่จะมีสามีฝรั่งมาก่อน แต่สถานการณ์ที่ต้องเผชิญในตอนนี้ทำให้เธอเริ่มคิดหาทางออกอย่างจริงจัง คืนนั้นจิตรานั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว หลังจากต้นกล้าเข้านอนแล้ว เธอคิดกับตัวเองด้วยความกังวล ฉันจะทำยังไงดีนะ จะอยู่ไปแบบนี้ หรือจะต้องเดินหน้ากับชีวิต ฉันแค่อยากให้ต้นกล้าเติบโตเป็นคนที่มีชีวิตที่ดี วันต่อมา จิตราเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการมีสามีฝรั่งผ่านทางอินเทอร์เน็ต เธอพบเว็บไซต์ที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติที่ต้องการพบปะและสร้างความสัมพันธ์กัน เธอกดเลือกดูข้อมูลต่างๆ มีชาวต่างชาติมากมายหลายประเทศ อายุ ภาษาที่ใช้ นิสัยใจคอ เธอสมัครเป็นสมาชิกเพื่อจะได้ติดต่อพูดคุยกัน แต่ด้วยความที่เธอไม่เก่งภาษา เธอค้นหาผู้ชายที่สามารถพูดภาษาไทยกับเธอได้ บางทีนี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีของฉันกับลูกก็ได้ ถ้าฉันสามารถหาคนที่ดี ฉันก็จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป จิตราได้เริ่มติดต่อกับชาวต่างชาติบางคนผ่านทางเว็บไซต์ เธอได้รู้จักกับมาร์ค ชายชาวอเมริกันที่ทำงานเป็นครู มาร์คเคยมาสอนภาษาที่ประเทศไทย มีความสนใจในวัฒนธรรมไทย และต้องการที่จะสร้างครอบครัว สวัสดีครับ จิตรา ผมชื่อมาร์ค ผมสนใจวัฒนธรรมไทยมาก และอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้ สวัสดีค่ะมาร์ค ฉันชื่อจิตรา ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ทั้งคู่เริ่มพูดคุยและทำความรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆ มาร์ครู้สึกชื่นชมในความพยายามและความเข้มแข็งของจิตราในการที่ดูแลลูกชายเพียงลำพัง จิตรา คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ผมอยากจะช่วยเหลือคุณและต้นกล้า ขอบคุณค่ะมาร์ค ฉันอยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะคะ เวลาผ่านไปหนึ่งปี ในที่สุดมาร์คตัดสินใจเดินทางมาประเทศไทยเพื่อพบจิตราและต้นกล้า ทั้งคู่ได้พบกันและรู้สึกเข้ากันได้ดี มาร์คเสนอที่จะ support จิตราและต้นกล้าในทุกๆด้าน จิตรา ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณและลูก ผมอยากให้พวกคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันขอบคุณมากนะคะมาร์ค ฉันหวังว่าเราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและก็มีความสุขด้วยกันได้ค่ะ จิตราตัดสินใจที่จะให้โอกาสตัวเองและต้นกล้าในการมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม โดยมีมาร์คคอยสนับสนุนและดูแล ครอบครัวเล็กๆของจิตราเริ่มมีความหวังในอนาคตที่สดใสและมีความมั่นคงมากขึ้น หลังจากที่มาร์คเข้ามาดูแลจิตราและต้นกล้า ชีวิตของครอบครัวเล็กๆนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มาร์คใช้เวลาอยู่กับพวกเขาหลายสัปดาห์ เขาซื้อบ้านและจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงพาต้นกล้าไปโรงเรียนในทุกเช้า ทำให้ต้นกล้าเริ่มชอบและยอมรับมาร์คในฐานะพ่อใหม่ แต่มาร์คต้องกลับไปทำงานที่อเมริกา เขายังไม่สามารถอยู่กับจิตราและต้นกล้าในประเทศไทยได้ ทำให้เขาต้องบอกลาจิตราและต้นกล้าเพื่อกลับไปทำงาน จิตรา ผมต้องกลับไปทำงานแล้วนะ อีกไม่กี่เดือน ผมจะกลับมาหาคุณและต้นกล้าในช่วงซัมเมอร์อีกครั้งนะครับ ฉันเข้าใจค่ะมาร์ค ฉันจะดูแลตัวเองแล้วต้นกล้าให้ดีที่สุดค่ะ ผมจะกลับมาในอีกไม่กี่เดือนนะ ต้นกล้าต้องเป็นเด็กดี แล้วก็ช่วยแม่ดูแลบ้านด้วยนะ หลังจากมาร์คกลับไปทำงาน ชีวิตของจิตราก็กลับมาเป็นแม่บ้านที่ต้องดูแลทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ครั้งนี้เธอมีความหวังและมีกำลังใจมากขึ้น เพราะรู้ว่ามีคนที่รักและคอย support เธออยู่ ต้นกล้า ลูกต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยนะ เดี๋ยวมาร์คจะกลับมาหาเราเร็วๆนี้ ครับแม่ ผมจะเป็นเด็กดี ในช่วงที่มาร์คไม่อยู่ จิตราพยายามบริหารจัดการเงินที่มาร์คส่งมาอย่างรอบคอบ เธอวางแผนการใช้จ่ายให้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ และยังมีเงินเหลือได้เก็บออมในบัญชีของเธอ เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือน ขณะที่จิตรากำลังทำอาหารและต้นกล้าที่กำลังนั่งทำการบ้าน จิตรารู้สึกถึงความเงียบเหงาในบ้าน ต้นกล้า แม่คิดถึงมาร์คจังเลย ลูกคิดถึงมาร์คบ้างไหม ครับแม่ อยากให้มาร์คมาเร็วๆ เราต้องอดทนและก็รอจ้ะ เดี๋ยวมาร์คก็กลับมาแล้วนะ เขาไปทำงานเพื่อเราสองคน เมื่อเวลาผ่านไป มาร์คยังคงติดต่อกับจิตราผ่านทางวิดีโอคอลและส่งข้อความหาเธอในทุกวัน แม้จะอยู่ห่างไกลกัน แต่ก็ยังได้เห็นหน้ากันบ้าง จิตรา ผมคิดถึงคุณแล้วก็ต้นกล้ามากเลยนะ อีกไม่กี่เดือนผมจะไปหาคุณ พวกเราก็คิดถึงคุณค่ะมาร์ค พวกเราจะรอวันที่คุณกลับมานะคะ จิตรารู้สึกขอบคุณมาร์คที่ยังคงให้ความรัก และยังคอย support ส่งเงินให้เธอ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกัน ทั้งสามคนตั้งตารอวันที่จะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง วันหนึ่ง ที่ตลาดสด จิตราพบกับชัยเพื่อนเก่าของเธอขณะที่เธอไปซื้อกับข้าว อ้าว ชัย สวัสดีจ้า ทำอะไรล่ะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ จิตรา ฉันขายลูกชิ้นอยู่ที่ตลาดนี่แหละ เราไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่เรียนจบเลยใช่ไหม จิตราเล่าเรื่องราวของเธอและต้นกล้าให้ชัยฟัง ชัยฟังด้วยความสนใจและให้คำปรึกษาด้วยความเป็นมิตร คุณเก่งมากนะจิตราที่ผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกเหงา หรือว่ามีปัญหาอะไร โทรหาผมได้ ผมยินดีช่วยคุณเสมอ เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน จิตราและชัยเริ่มพูดคุยกันบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะทางโทรศัพท์หรือพบเจอกันที่ตลาด ความเป็นมิตรของชัยทำให้จิตรารู้สึกอบอุ่นใจและคลายความเหงาได้มากขึ้น คืนหนึ่ง จิตรากำลังนั่งคิดถึงมาร์คที่ในช่วงหลังๆ เริ่มติดต่อหาเธอน้อยลง ความเหงาและภาระที่ต้องแบกรับทำให้เธอรู้สึกเหนื่อย ชัยก็โทรมาหาเธอพอดี จิตราเป็นยังไงบ้าง วันนี้กินข้าวหรือยัง ชัย ฉันกับต้นกล้ากินข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่บางทีก็รู้สึกเหงาเหมือนกันเวลาอยู่คนเดียว ผมเข้าใจนะจิตรา ถ้าไม่ว่าอะไร ผมยินดีไปอยู่เป็นเพื่อนคุณ ช่วยดูแลต้นกล้า ช่วยดูแลบ้านในช่วงที่มาร์คไม่อยู่ คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียว จิตรารู้สึกซาบซึ้งในความมีน้ำใจของชัย เธอคิดอยู่นาน ความเหงาที่คิดถึงมาร์ค และความเอาใจใส่ของชัยที่ดีต่อเธอ เธอตัดสินใจรับข้อเสนอของชัยที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณมากนะชัย ฉันยินดีรับความช่วยเหลือจากคุณ ชัยย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของจิตราเพื่อช่วยดูแลและเป็นเพื่อนกับเธอ เขาช่วยจิตราดูแลต้นกล้า ทำงานบ้านและให้กำลังใจเธอเมื่อเธอรู้สึกเหนื่อยล้า จิตรา คุณไม่ต้องห่วง ผมจะช่วยคุณดูแลทุกอย่างเอง ขอบคุณมากจริงๆนะชัย ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยละจ้ะ ชัยทำให้บ้านของจิตตามีชีวิตชีวาและมีความอบอุ่นมากขึ้น ทั้งสองคนและต้นกล้าต่างมีความสุขและรู้สึกถึงความสงบในชีวิตที่เคยขาดหายไป วันหนึ่ง ขณะที่จิตรากำลังทำอาหารเย็น ชัยเดินเข้ามาในครัว วันนี้ทำเมนูอะไรเหรอจิตรา ให้ผมช่วยอะไรไหม ทำแกงจืดน่ะ คุณช่วยหัดผักให้ฉันหน่อยสิ ได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ ในระหว่างที่พวกเขาทำอาหารและพูดคุยกัน เสียงหัวเราะและการสนทนาที่อบอุ่นทำให้บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จิตตารู้สึกขอบคุณชัยที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ในใจของจิตรายังคงคิดถึงมาร์คและรอคอยวันที่เขาจะกลับมา ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและชัยเป็นเพียงการช่วยเหลือและการสนับสนุนกันในช่วงเวลาที่มาร์คไม่อยู่ เพื่อทำให้ครอบครัวเล็กๆนี้สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ นานๆครั้งมาร์คจะติดต่อกลับมาหาจิตรา เพราะช่วงนี้งานเยอะ แต่มาร์คก็ยังคง support และส่งเงินให้กับจิตราทุกเดือน เวลาผ่านไปสองเดือน มาร์คติดต่อมาหาจิตรา จิตรา เดือนนี้ผมส่งเงินไปให้คุณแล้วนะ หวังว่ามันจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายของคุณกับต้นกล้าได้ ขอบคุณมากนะคะมาร์ค คุณเป็นยังไงบ้าง ผมสบายดี แค่คิดถึงคุณแล้วก็ต้นกล้ามากๆ ช่วงนี้งานเอกสารเยอะมากไม่ค่อยมีเวลา ผมหวังว่าอีกไม่นาน ผมจะได้ไปหาคุณกับต้นกล้า เราก็คิดถึงคุณเช่นกันค่ะ ต้นกล้าถามถึงคุณทุกวันเลย เขาอยากให้คุณกลับมาเร็วๆ ผมก็คงต้องทำงานอีกสักพัก แต่ผมสัญญาว่าจะรีบกลับไปหาคุณให้เร็วที่สุด หลังจากวางสาย จิตรารู้สึกกังวล เธอคิดถึงมาร์ค แต่เธอก็ไม่มั่นใจว่ามาร์คจะสามารถมาอยู่สร้างครอบครัวกับเธอได้ไหม แต่ชัยก็ดีกับเธอมาก เขาช่วยดูแลเธอในทุกอย่าง จิตรา คุณดูเหนื่อยมากเลยนะ มีอะไรให้ผมช่วยไหม ไม่เป็นไรจ้ะชัย คุณช่วยฉันมากพอแล้ว แต่ฉันอยากขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเพื่อเรานะ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ผมยินดีช่วย ผมอยากเห็นคุณแล้วก็ต้นกล้ามีความสุข จิตรายิ้มและรู้สึกซาบซึ้งในความมีน้ำใจของชัย แต่ในใจของเธอยังคงรอคอยวันที่มาร์คจะกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างถาวร วันหนึ่ง ขณะที่จิตรากำลังนั่งคิดถึงอนาคต มาร์คส่งข้อความมาหาเธอ จิตรา ผมคิดถึงคุณมาก ผมหวังว่าอีกไม่นานเราจะได้อยู่ด้วยกัน ทั้งสองคนต่างมีความหวังและมีกำลังใจในการสร้างชีวิต จิตตารู้สึกถึงความรักและความตั้งใจของมาร์คที่มีต่อเธอและต้นกล้า เธอเชื่อว่าอนาคตของพวกเขาจะสดใสและเต็มไปด้วยความสุขเมื่อมาร์คกลับมา หลายเดือนผ่านไป มาร์คสามารถจัดการเรื่องงานและเตรียมกลับมาไทยเพื่อมาอยู่กับจิตราและต้นกล้า เขาตื่นเต้นมากที่จะได้พบเจอพวกเขาอีกครั้ง และวางแผนเซอร์ไพรส์จิตตาโดยไม่บอกเธอล่วงหน้า ในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง ขณะที่จิตรากำลังทำอาหารและต้นกล้าที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ชัยกำลังช่วยเธอเตรียมอาหาร จิตราเดินเข้าไปกอดชัย ชัย ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยฉันมาตลอด ไม่เป็นไรหรอกจิตรา ผมยินดีเสมอ จู่ๆ มาร์คเปิดประตูเข้ามา เขายิ้มกว้างและพูดเสียงดัง เซอร์ไพรส์ จิตราหันไปมองด้วยความตกใจที่เห็นมาร์คกลับมา แต่เธอไม่ทันได้พูดอะไร มาร์คกลับหยุดชะงักเมื่อเห็นชัยอยู่ในบ้าน เขาหันไปมองรอบๆบ้าน ก็เห็นข้าวของเครื่องใช้ของชัยอยู่ในบ้าน มาร์คตกใจกับสิ่งที่เห็น เขาเดินทางกลับอเมริกาทันที ไม่ส่งเงินและตัดการติดต่อกับจิตรา หลังจากนั้นจิตราใช้ชีวิตอยู่กับชัย และเมื่อเวลาผ่านไปสองเดือน จิตราพบว่าตัวเองตั้งท้อง แต่เมื่อไม่มีการติดต่อจากมาร์ค และไม่มีการส่งเงินมาช่วยเหลือ จิตราต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดูแลต้นกล้าและตัวเอง เธอต้องไปช่วยชัยขายลูกชิ้นที่ตลาด เพื่อให้พอกับค่าใช้จ่ายในครอบครัว วันหนึ่ง จิตรานั่งคุยกับชัยที่ตลาด ชัย ฉันเหนื่อยมากเลย ท้องก็เริ่มโตแล้วด้วย ไหนจะค่าเทอมลูกอีก เงินจะพอจ่ายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ จิตรา อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวเราหาอย่างอื่นมาขายเพิ่มก็ได้ จะได้มีเงินพอใช้ ขอบคุณมากนะชัย จิตรา ผมไม่ทิ้งคุณหรอก ถ้าเหนื่อยก็ไปนั่งพักก่อนเถอะ เดี๋ยวผมขายของเอง จิตราและชัยขายลูกชิ้นที่ตลาดทุกวัน ชีวิตของจิตราเต็มไปด้วยความยากลำบาก เธอต้องตื่นแต่เช้าเพื่อจัดการงานบ้านและพาต้นกล้าไปโรงเรียน จากนั้นเธอจึงไปช่วยชัยขายลูกชิ้นที่ตลาด จิตรายืนอยู่หน้าร้านขายลูกชิ้นในตลาด มองไปรอบๆด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ในใจของเธอเต็มไปด้วยความเสียใจและสำนึกผิด การต้องมาเผชิญกับความลำบากในชีวิตทำให้เธอคิดย้อนถึงความผิดพลาดที่เธอเคยทำ จิตรารู้สึกว่าผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการที่เธอมีชู้กับชัยทำให้ชีวิตของเธอต้องเผชิญกับความยากลำบากเช่นนี้ ในยามค่ำคืนหลังจากวันที่ยาวนาน จิตรานั่งอยู่ในห้องนอนที่เงียบสงบ แสงไฟสลัวทำให้บรรยากาศดูหม่นหมอง เธอคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความสำนึกผิด จิตรามองดูต้นกล้าที่หลับไหลอยู่บนเตียงเล็กๆ และความคิดมากมายก็ลอยเข้ามาในหัวของเธอ หากเธอเลือกที่จะซื่อสัตย์กับมาร์ค ชีวิตของเธออาจไม่ต้องมาเผชิญกับความลำบากเช่นนี้ น้ำตาไหลลินลงมาจากตาของจิตรา เธอรู้สึกถึงความผิดหวังและความเศร้าที่ต้องมาเผชิญกับความยากลำบากในทุกวัน ทุกการตัดสินใจที่ผิดพลาดนำพาเธอมาสู่สถานการณ์เช่นนี้ ถ้าฉันไม่ทำผิดพลาด ถ้าฉันซื่อสัตย์กับมาร์ค ถ้าฉันอดทนรอ และมั่นคงในความรักกับมาร์ค ชีวิตฉันก็คงไม่ต้องลำบากแบบนี้ ทั้งๆที่มาร์คต้องกลับไปทำงานเพื่อหาเงินส่งมาให้ฉันกับลูกใช้จ่ายแบบสบาย ฉันคงไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ ฉันกับต้นกล้าคงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉันไม่น่าทำลายความรักที่มาร์คมีให้ฉันเลย มาร์คเคยบอกว่ารักฉันและต้องการจะใช้ชีวิตร่วมกับฉัน แต่ตัวฉันเองที่ทำลายมันลง